สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BankAndTheGang หลังจากที่เราไม่เจอเรานานนะฮะก็
ไข่
หลังจากที่มีไปทั้งหมดกี่ อี พี นะฮะ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อี พี นะฮะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับผมวันนี้ก็ดูน้องตา
อ่าสวัสดีค่ะ
แล้วก็ แตงเมียงนะฮะ แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญของเรานะครับผมหนึ่งท่านเป็น
เรียกได้ว่าเป็นดาว TikTok
เป็นดาว TikTok ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่อุ๋
สวัสดีครับ
ย
ตอนนี้ไม่ได้ถือขยะอยู่
วันนี้เราจะไปที่
ใครไม่ทราบ
จังหวัดที่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากเดินทางไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรา โอ้ไกลซะด้วยนะ
มีเพลงด้วยนะเพลงจังหวัดเนี้ย
ทำไม
ก็คือฉะเชิงเทราสาวสาวรักเรามีปีกบิน เราไม่รู้ทำงานเจ๊ใจได้ได้กินเจ๊ใจเลยได้แต่กินอ่ะกินจุบจิบตับกินจุบจิบจิบ คือเพลงประจำจังหวัด
นึกว่าจะไม่ร้องเพลงนี้
คือเพลงประจำจังหวัด
โอเคนะครับผม
ซึ่งตอนแรกที่วางแผนไว้ไม่ได้การไปเที่ยวแบบอย่างนี้
ใช่เริ่มต้นเริ่มต้นที่คิดกันไว้คือว่าจะเดินทางด้วยรถไฟแบบชิลๆแบบสเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แต่พอดีว่าเราเปลี่ยนแผนสักนิดหน่อยนะฮะ
ใช่เพราะว่าพี่แบงค์ไม่ค่อยสบายนะฮะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าถ้าพาพี่แบงค์ขึ้นรถไฟวันนี้นะฮะอาจจะนอนตายอยู่ใน นอนตายอยู่บนรถไฟได้
ก็โปรแกรมแรกที่ไป
ซา ซา
พอแล้ว
โอ้ย
ที่แรกที่เราจะไป
หรือว่าบ้านเบนพรชิตา
ยังไงกัน
ซา
โอเคเดี๋ยวไปด้วยครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะฮะอ่าโอเคครับแล้วก็มาถึงแล้วนะครับผมที่ สถานที่แรกเนาะตอนแรกบอกว่าจะไปวัดหลวงพ่อโสธรแต่ค่อนข้างจะรถติดสักนิดนึงเราก็เลยเปลี่ยน
แน่นคนแน่นวันนี้
ใช่ก็เลยย้ายไปที่ที่นี่ครับตลาดบ้านใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตลาดบ้านใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะเราก็จะเห็นร้านอาหารบ้านป้าหนูนะครับผม
นี่เขาขายกล้วยเยอะแน่เลย
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นตลาดร้อยปี หัวปีเต็มเลย ไม่น่าเชื่อนะครับว่านักร้องดังของประเทศไทยจะเกิดที่นี่นะฮะ
ทำไมฮะ
เออบ้านใหม่เจริญปุระนั่นเอง
ตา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 
ไม่ใช่อันนี้อันนี้คริสติน่า
อะไร นี่ก็คือบรรยากาศของตลาดบ้านใหม่นั่นเองนะครับผมเฮ้ยนี่ขนมอ่ะแบบเก่าๆมากเลยอะ แล้วครับผมมาที่นี่ก็มาร้านของเจ๊พานะขนมกล้วยขนมเผือกฟักทองลูกชุบแตงไทยนะฮะใบมะกรูดเอาไปมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้ม
มะเฟืองมะไฟมะพร้าวมะนาวมะพร้าวส้มโอ
มีขนมไทยทุกอย่างเลยนะฮะไม่แพงด้วยกล่องเท่าไหร่นะครับ
สามสิบค่ะมีสิบเอ็ดชิ้น
สามสิบสิบเอ็ดชิ้นสามสิบบาทถูกมาก
มีสิบเอ็ดชิ้นนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ดีที่ร้านจุกดี
ไม่เขาบอกว่าที่เนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเยอะมากที่อร่อย แล้วเราก็เจอที่ร้านอร่อยแล้วคือร้านนี้
แต่ว่าถ้าแบงค์เข้าไปในร้านปุ๊บจะกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหมาแทน
ไม่ใช่ทำไมอ่ะ
ปากหม้อ
และตลาดบ้านใหม่ก็ไม่ได้มาเที่ยวธรรมดา
ใช่
ก็มีเขาเรียกว่าชมรมอนุรักษ์รำวงมาตรฐานรำวงพื้นบ้านนะครับผมก็จะมีการแสดงให้กับทุกคนได้ดูด้วยในวันนี้เป็นวันหยุดเนาะก็มีการแสดงเราไปดูกันเลยว่าการแสดงของเขาเป็นอะไรบ้างนะครับ
ใช่
มึงไปใส่ชุดไปใส่ชุดเรามาเขาด้วย คอนเทนต์ของเราในวันนี้คือสามคนจับฉลากใครจะขึ้นไปรำกับพี่เขาไป น้อยออกตาตาตาไปเลย
ยังไม่มีใครทำเลย
<laughs> เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็เห็นโชว์แล้วใช่ไหมครับจากที่ชมรมนะครับผมก็ไปเราไปดูอ่าตลาดต่อเลยไป
ไม่ใช่ของเขา
ออกก็ไม่ใช่นึกว่าจะรำไปด้วย
ท่านแน่โดนไปหนึ่งดอก
นั่นแน่
ชื่อร้านว่าร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำ
อ๋อ
งั้นผมเอา โห งั้นผมเอารายการก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ไม่ใช่ มึงเลือกดีๆน้องรอนานแล้ว
อร่อย
กินแล้ว
ยังไม่ได้กินแน่นอนว่าเดินจากหน้าร้านมาอร่อยแน่นอนใช่ไหมครับ
มาที่ตลาดบ้านใหม่แล้วไม่ได้มาทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ
ครับ
อ่าก็จะถือว่ามาไม่
บอกเลยว่าไม่เป็นไร
ไปไม่ถึง
วิวสวยไหม ข้างล่างมีจระเข้สามพันตัว
กินเอง
ใช่ก็คือว่าใครปากหมาเขาโยนให้ โยนให้จระเข้กินเลย
คนที่ได้กินคนแรกก็คือ
จระเข้
อยู่กับรายการคุณต่อยไตรภพนะครับผม
ตั้งใจจะ ไม่ใช่ครับนี่คือ ครัวคุณตุ๋ยนะฮะนี่
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณตอนนี้ครับโอ้โหัไม่น่าเชื่ออาหารมาแล้วนะฮะน้ำแข็งบดนะฮะ
บ เรา และที่นี่น้ำแข็งไม่เหมือนที่อื่น
ยังไง
ยังไงครับ
อ่ะ
เพราะว่าแข็งเป็นพิเศษนะที่นี่เคี้ยวไม่ออกเลย
แข็งเป็นพิเศษ ดู ก่อนแรกไม่เป็นไร
ก้อนต่อไป
ข้อต่อไป
โอ้เย็นจัง
อะไรวะเนี่ย
นี่ไง
อ่าพี่ก็บอกพิกัดแล้วคือข้ามสะพานปูนมา
เออ
มองซ้ายมือนะครับผมร้านอยู่
จะเห็นแม่หญิงลีเล่นน้ำอยู่นะ
ไอ้เรื่องพุ่งเหลาลงไป
จะเห็นแม่หญิงลีพุ่งเหลาเล่นน้ำอยู่นะครับน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่ายี่ห้อบัวทิพย์นะฮะจะมีรสชาติเค็มนิดหน่อยเพราะว่ามาจากบัวทิพรส
ครับ ทำไมครับ
นะฮะ นี่เมื่อกี้เราสั่งเมนูพิเศษไปนะคือ
อะไรครับ
เขาบอกว่าเป็นเมนูแบบขึ้นชื่อ
Signature
signature dish ของที่นี่เลยก็คือกุยช่ายน้ำซุป
อ่าฮะ อืม
นะครับเดี๋ยวต้องมาลองชิมกันว่าจะเป็นยังไงก็คืออาจจะเป็นขนมกุยช่ายแล้วก็มีการใส่น้ำซุปลงไปนะครับเป็นเป็นซุปไก่สกัด
โอเค
ตาสกอต
เกลียด
ไม่ใช่นะ
นี่ทำเหมือนเน็ตไอดอลก็คือคลิปของเราสนับสนุนโดยเว็บเกมเว็บนี้ และขาดผู้สนับสนุนของเราไม่ได้ในคลิปนี้นะครับผมก็คือน้ำเต้าปูปลา
ครับ เว็บเกมนะเว็บเกมน้ำเต้าปูปลาเข้าไปได้เลยนะครับที่
เกมของเราเว็บเกมเว็บนี้น้ำเต้าปูปลา
ดับเบิลยู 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 ดอท น้ำเต้าปูปลานะ
น้ำตาปูปลาหนึ่งเก้าหนึ่ง ดอท คอม
น้ำเต้าแล้วก็ปูปลา ต้องมีเพลงแบบฮิปฮอปฮิปฮอปไงในในเว็บเกมในเว็บเกมต้องมีเพลงแบบฮิปฮอป
แล้วก็ผู้หญิงผู้หญิง
น้ำเต้าแล้วก็ปูปลา ปูปลาแล้วก็ปูปลา ลงมา
โหสั่งแล้วปุ๊บมาปั๊บเลย สั่งปั๊บมาปุ๊บสั่งปุ๊บได้ปั๊บนะครับผม
ปั๊บแล้วก็มาปุ๊บ
เอ อ
สั่งปุ๊บแล้วก็มาปั๊บ
เห็นไหมดูนี่อาหารของเรานะครับที่สั่งไปมาสี่คนสั่งมาห้าสิบถ้วยนะครับผม
อันนี้เราสั่ง ห้าอย่างห้าอย่างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างครับ
เปล่า อันนี้ก็คือกุยช่าย
อาหารขึ้นชื่อเลยของเขาคือกุยช่ายน้ำซุป
กุยช่ายน้ำซุปนะครับผมอันนี้คือ signature ของร้านนะฮะ
นี่นี่จะดี
มาแล้วจะต้องสั่งนะครับผม
มาแล้วก็ต้องไม่สั่งไม่เป็นไรนะครับ
<laughs> แล้วก็ต่อไปคือบะหมี่เกี๊ยวนะฮะเอ
เฮ้ยเดี๋ยวได้ ไม่ว่า
อ
มันเป็นแบบหมูหมูแบบแผ่น
หมู
หมูบะช่อก็เรียกหมูบะช่อ
หมูบะช่อหมูบะช่อ
อันนี้
น่าทานมาก
อันนี้เล็กแห้ง
เล็กแห้งอันนี้เล็กแห้ง
เป็นแบบต้มยำ
ดูดิว่าเครื่องเยอะมากขอซูมก่อนเครื่องเยอะมากจนไม่เห็นเส้นเลยอ่ะใครอยากมาก็เชิญมาที่ร้านอะไรนะร้านอะไรนะ
เกี๊ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำ
เลยร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำถ้าเกิดใครอยากมาทานก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำที่ตลาดบ้านใหม่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ถ้าคน กุยช่ายแล้วก็กุยช่าย กุยช่ายแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่แล้วก็ชื่อ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ริมน้ำ อ้าว
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจ อนงก็คงเลอะเลือนกะลอน
โอเคแล้วมาตลาดบ้านใหม่นะครับผมก็มีคาเฟ่ชิคๆด้วยนี่ด้านหน้าสาวหวานบ้านใหม่ และ คามาถึงคาเฟ่มาพวกเราก็มาดูร้านคาเฟ่แบบชิคๆกันดูนะครับด้านในเข้ามาด้านในเลยข้างหน้าขายขนมปังปิ้งนะฮะ
สั่งด้านในได้ใช่ไหม
ได้ครับผมสั่งด้านในได้เลยครับ
ร้านนี้ก็จะมีทั้งหมดสองชั้นนะครับผมก็มีชั้นล่างแล้วก็มีชั้นบนข้างบนนี่คือบรรยากาศข้างบนอันนี้คือชั้นสองนะครับผมและยังมีชั้นสามอีกนะครับผม อ๋อไม่มีละ
ไม่นอน
โอ้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับครับแล้วอะไรดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่เป็นเจ้าของร้าน
อ๋อเหรออ๋อเหรอโอเคครับคุณพี่ครับเมนูที่นี่มีอะไรแนะนำบ้างครับ
คือถ้าเป็น signature เลยก็จะเป็นขนมปังปิ้งเตาถ่านเนาะเราจะมีสังขยาทำเองตอนเช้าท
ครับ อืม ครับ
ุกหน้าโดยทุกไส้เลยประมาณ
ครับ
สิบสองไส้ปาท่องโก๋สเปนเนาะนี่เป็น churros แป้งข้างนอกจะกรอบข้างในจะ
ครับผมเอ อ
อื
นุ่ม
ครับ
ม
แล้วก็ไอติมกะทิสดโบราณเนี่ยสูตรเมื่อแปดสิบปีที่แล้วเราอะ
ผม เอ
อืม
ไม่ใช่ว่าพี่เก็บมาแปดสิบปี
อ
มันทำมาตั้งแปด
นะ
ครับ
สิบปีแล้วเพิ่งเสร็จเมื่อเช้า
ไม่ใช่อันนั้นนะหมายถึงว่าสูตรเนี้ยแปดสิบปีมาแล้วก็คือข้างในจะเป็นแบบเอ่อรวมมิตรอะแล้วก็
<laughs> อืม
top ด้วยถั่วกับปาท่องโก๋
อ๋อ
โอ้โ
อืม
หาซื้อหาทานที่ไหนไม่ได้
ห
งั้น
นะ
เออ
เอาไอศครีมกะทิสดโบราณ
ได้
ครับผม
หนึ่งหนึ่งที่ครับ
ครับ
ครับ
ได้ค่ะ
มาแล้วเรียบร้อยสำหรับอาหารเร็วมากสั่งปุ๊บได้ปั๊บสั่งปั๊บได้ปุ๊บจริงๆนะครับ อันนี้คือขนมปังปิ้งนะที่เราสั่งเราสั่งไส้มะพร้าวนะครับผมแล้วก็สังขยาเอ
สังขยาสังขยา
สังขยาชา
อ
สังขยาใบเตย
ไทย
สังขยา
ไม่กิน
แล้วก็ไอศครีมโบราณท็อปปิ้งด้วยเขาเรียกว่าเป็น
ปาต้องโก
ปาท่องโก๋กรอบนั่นเองครับแล้ว
อุ้ยจริงเหรอเออเก๋เก๋
เออ
ชื่นใจมากๆเลย
โฆษณาแบบซี่มาเนี่ย
ชื่นใจมากๆเลยนะ
ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าเรามาที่จังหวัดฉะเชิงเทราสาวสาวรักเราก็มีปีก
รักเราแล้วก็มีปีก
เราเลยไม่รู้ทำไงเจ็บใจจึงได้แต่กินเจ็บใจจึงได้แต่กินกินจุบจิบ
ไป
เหนื่อยจังเลยค่ะอีดอก
นี่นะฮะ อันนี้ก็แค่ครึ่งวันแรกของเราที่อยู่ในฉะเชิงเทรา
คือแค่ที่เดียว
ก็แวะไปหลายร้านแล้วนะ เช่นร้านแรกก็คือร้าน
ก๋วยเตี๋ยว
สาวหวานบ้านใหม่
เออก็คือว่าเอาจริงๆนะคือเราเคยไปตลาดร้อยปีหลายที่มาเหมือนกันนะบางที่ก็คือหมายความว่าร้อยปีจริงๆแต่ว่าคือเดินได้น้อยอ่ะหมายถึงว่าแบบ
กินลำบาก
อืม
สามซอยเสร็จเลยที่นี่คือแบบ ซอยมันยาวมากแล้วมันเป็นแบบซอยแบบเส้นเดียวอ่ะ
ใช่
มันทำให้แบบว่า
อืม
เดินง่าย
เดินง่ายใช่เดินง่ายถือว่าโอเคแล้วก็แบบมีกิจกรรมนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่นกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมเมื่อกี้
ใช่
ใช่ลำไทย
มีมีเอ่อรำไทยมีการสอนรำไทยคือคน
ลำวงกระเตาเดย
เฮ้
กระปุกเขาโปซา
จะ
อันนี้คือยกตัวอย่างเช่น
อุ้ยนี่ไหม
อ่า
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคาเฟ่ที่ ของกินก็ถือว่าอร่อยเลยเครื่องดื่มก็ถือว่าอร่อยเลยชื่อร้านว่าสาวใหม่บ้านหวาน
อ่าชื่อร้าน ชื่อร้านว่า สาวหวาน
สาวหวานบ้านใหม่
สาวหวานบ้านใหม่นะครับผมจะ
นะครับแต่ว่าพอแบงค์มาก็กลายเป็นเบาหวานบ้านกูเนี่ย
สาวหวานบ้านใหม่นะครับฝากไว้ด้วยคาเฟ่ที่นี่นะครับโอเคครับแล้วก็นี่คือ สิ้นสุดของตลาดบ้านใหม่นะครับผมก็เราเดินมาที่สุดเลยนะครับผมก็คือของกินเนี่ยเดินมาตั้งแต่ต้นตลาดเลยนะฮะมาถึงที่ตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอเราที่พักของเราเองจะไปดูว่าของเราพักที่ไหนเนอะในฉะเชิงเทรา ตามไปดูกันเลย
โอ้โหน่ากลัว
เดี๋ยวเราจะพาไปที่รีสอร์ทของเราเป็นรีสอร์ททัวร์นะครับผมลองดูว่าบรรยากาศของที่รีสอร์ทมีอะไรบ้างนะจ๊ะ เห็นไหมดูวิวของ ห้องนี้เป็นห้องแบบว่า ห้องนี้เป็นห้องแบบว่ารีสอร์ทเรือนะฮะที่แบบว่า signature ของที่บ้านนี้นะครับผม นี่ วันนี้ไปเที่ยวไหนมาบ้างน้อง
เออวัดหลวงพ่อโสธรไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
วัดสมาน
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป แล้วก็มาที่
นัดกันก่อน
รีสอร์ทนี้ก็คือรตะธารารีสอร์ทนะครับ
อ่าซึ่งบรรยากาศแบบว่าบรรยากาศดีมากครับ
แต่ช่วงเย็นเดี๋ยวช่วงพระอาทิตย์ตกน่าจะยิ่งสวยกว่านี้อีก
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปไหนเดี๋ยวรอชม
ครับโอ้ยดูดิดูดิฝั่งตา
ไปนะ ไปนะ
ตรงเนี้ยสวย
แต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
Subscribe ด้วยนะฮะ บ๊ายบายจ้า